สวัสดีครับ ผมนายอัตภูมิกันหาไทยสงฆ์นะครับ ครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้า TEP 2N นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงการลด รูปสมการลอจิกนะครับ เรื่อง การลดรูปสมการด้วยคาร์นอแมปนะครับผมก็ไปชมกันเลยครับ ในส่วนของคาร์นอแมปนะครับ ก็จะมี sum of product นะครับ แล้วก็ product of sum นะครับ ส่วนตัวย่อนะครับก็คือ soft แล้วก็ prod นะครับ soft นี่ก็คือผลบวกของผลคูณนะครับ prod ก็คือผลคูณของผลบวกนะครับ ในส่วนสมการนะครับ ก็จะเท่ากับ A B bar แล้วก็ C บวก B C bar แล้วก็ A บวกกับ A bar C แล้วก็ B bar นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ soft เนี่ยนะครับ ก็จะกำหนด 1 นะครับเป็นปกตินะครับ ก็จะแทนด้วย A 0 นะครับ ก็ไม่เป็นปกตินะครับ ซึ่งจะแทนด้วย A bar นะครับผม ในส่วนของ prod นะครับ ก็จะมี ตัวอย่างนะครับ y เท่ากับ a bar บวก c b บวก c bar บวก a a bar บวก c บวก b นะครับ ก็นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับ soft นะครับ 0 ของ prod เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปกตินะครับ ในส่วนของ ตัวแปรก็จะแทนด้วย a นะครับ ก็คือปกตินะครับ 1 ของ prod นะครับ ก็จะไม่เป็นปกตินะครับ ก็จะแทนด้วย a bar นะครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะมาอธิบาย solve แล้วก็ prod นะครับ prod นะครับ solve นะครับก็จะเป็นผลบวกของผลคูณนะครับ ส่วน prod นะครับก็จะเป็นผลคูณของผลบวกนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่ง solve นะครับ ก็คือ1นะครับเป็นปกติเราก็จะแทนค่าด้วย a นะครับ 0 ไม่ปกตินะครับ ก็จะแทนค่าด้วย a bar นะครับ ต่อมานะครับ prod นะครับ0ก็จะเป็นปกตินะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ solve นะครับ ส่วนหมายเลข1นะครับ ก็จะไม่ปกติ ก็จะแทนค่าด้วย a bar นะครับผม ต่อมานะครับมาดูการ วาดตารางคาร์นอนะครับ 2ยกกำลัง n นะครับ ก็หมายถึงจำนวนของตัวแปรนะครับ ซึ่งเรามีตัวแปรอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ตัวแปร a และตัวแปร b นะครับ ก็ จำนวนตัวแปรทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง2เท่ากับ4นะครับ ซึ่งเราก็ได้ 4 ออกมาแล้ว ก็จะได้ตาราง 4 ช่องนะครับ ต่อมาทีนี้เรามาดูตารางนะครับ เราก็ใส่ A ไว้ฝั่งบนนะครับ ก็จะเป็น 0 กับ 1 B ก็จะเป็น 0 กับ 1 ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็มาหา ใส่ ตัวแปรลงไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ A bar B bar นะครับ เราก็ดูได้จาก A ตัวนี้ กับ 0 ก็จะเป็น bar นะครับ เพราะว่า ไม่ปกตินะครับ B กับ 0 ก็เป็น bar นะครับ ต่อมานะครับ ตารางที่ 2 ก็คือ A bar B bar A ตัวนี้นะครับ ก็ ฝั่ง A ก็จะเป็น 0 ก็จะไม่ปกติก็จะเป็น bar ติด bar นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูฝั่งของ pos นะครับ ฝั่งของ pos 0 ก็จะเป็นปกติ 1 จะไม่ปกตินะครับ เรามาดูตารางช่องที่ 1 นะครับ A ตรงกับ 0 นะครับ ก็ปกติ B ตรงกับ 0 ก็ปกตินะครับ ส่วนเรามาดูข้อนี้นะครับ ตารางช่องนี้ A bar บวก B นะครับ 1 ไม่ปกตินะครับ เป็นของ pos นะครับ ก็จะติดบาร์นะครับ บวกกับ B ปกตินะครับ
สวัสดีครับ อันนี้นะครับเรา ก็มาดูนะครับ วิธีการสร้างตาราง 3 ตัวแปรนะครับ ซึ่งเราจะเพิ่ม จากข้อที่แล้วนะครับ ขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปร c นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้สูตร 2 ยกกำลัง n นะครับ n ก็คือจำนวนตัวแปรทั้งหมดนะครับ เราก็มีอยู่ 3 ตัวแปรนะครับ ก็คือ 2 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะเท่ากับ 8 นะครับ ซึ่ง เราจะมีอยู่ 8 ช่องนะครับ ในส่วนของ 8 ช่องนะครับ ผมก็ได้สร้างตารางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็มา ดูนะครับ เราก็จะมาดู solve ก่อนนะครับ solve ก็คือ solve นะครับ 1 เป็นปกติ 0 ไม่ปกตินะครับ ต่างจาก pos นะครับ solve นะครับ A ไม่ปกตินะครับ ก็ B ก็ไม่ปกติ C ก็ไม่ปกตินะครับ ข้อนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะ A bar B bar C bar นะครับ ซึ่งจะ ไม่ปกตินะครับ A A bar B ปกติ C bar นะครับ A A ปกติ B ปกติ C bar นะครับ A ปกติ B bar C bar นะครับ ต่อมาครับ A bar
A bar B bar C ปกติ A bar A bar B ปกติ C ปกตินะครับ ต่อมานะครับ A bar B bar C ปกตินะครับ ข้อนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับของ solve ทีนี้เรามาดูของ pos นะครับ pos นะครับ เขาก็มี บอกนะครับหลักการบอกอยู่นะครับก็คือ 0 เป็นปกติ 1 ก็คือไม่ปกตินะครับ เราก็มาดูเลยนะครับ ตารางช่องแรกนะครับ A ปกตินะครับ pos นะครับก็คือ 0 ปกตินะครับ B ก็ปกตินะครับ C ก็ปกตินะครับ ซึ่งจะต่างจาก solve นะครับ คือหลักการเขาต่างกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูช่องที่ 2 นะครับ A ปกติ B bar นะครับ bar เลข 1 นะครับ C ปกตินะครับ มาดูนะครับ A ปกติ B ปกติ C bar นะครับ A ปกติ B bar C bar นะครับ A bar B bar C ปกตินะครับ 0 ปกติ A bar B bar C bar นะครับ ก็คือเลข 1 ทั้งหมดก็จะไม่ปกตินะครับ A bar B ปกติ C bar นะครับ ส่วนมาดูตารางสุดท้ายนะครับ A bar B ปกติ C bar นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู ทำไมนะครับเขาจึงสลับกันนะครับ ก็หลักการเขาให้สลับกันมาอย่างนี้นะครับผม ก็เลย 0 0 0 1 ปกติก็จะ 1 0 นะครับ แต่อันนี้เขาให้สลับกันก็เป็น 1 1 1 0 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็ขอจบแนวทางการสร้างตารางไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ